อำเภอหลังสวนนะครับ วันนี้เล่นที่อำเภอหลังสวนอีกวันหนึ่งครับ เมื่อคืนเล่นอยู่ทุ่งตะโกนะครับ ติดกับหลังสวนนะครับ เดี๋ยวไป sound check กันครับพอดีอยู่หน้าที่พักเป็นตลาดนัดนะครับ เดี๋ยวเราเดินหาอะไรกินก่อนนะครับ โอ้แดดแรงมาก โอ้ของกินเพียบเลยครับ ขณะนี้เวลาบ่าย 3นาเล็ก ของกินเยอะเลย โอ้สดมากครับ เรามาเจอร้านไก่ทอด10 บาทนะครับผม โอ้ขายถูกมาก ชิ้นละ10พี่ผมเอาหนังไก่ถุงหนึ่ง หนังไก่ กับข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอหลังสวนนะครับ สวัสดีพี่โจ๊กครับ อยู่กับ PM Sound อำเภอหลังสวน PM หรือว่าภูมิน นะครับ ตอนนี้เป็นวงซูซูกำลังเซตเครื่องอยู่ อันนี้เป็น set mix ที่ภูมินซาว เซตระบบวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมลำโพงแล้วก็ชุด power ด้านหลังนะครับ วันนี้พี่เขาลงข้างละ2เซตแบบมินิมินินะครับ โต๊ะไม่เยอะ นี่ครับ พี่เขาเซตมอนิเตอร์มาให้ ข้างหน้า1 2 3 4 ลูกนะครับ แล้วก็มีของวงซูซูอีก2คู่นะครับผม เซตลำโพง มีตัวหนังสือว่า ดีเคนนะครับ แล้วก็ sub อีก2ตู้ TA Thai Audio นะครับผม ข้างละ2เซตนะครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นชุด power ของภูมินซาว ที่เขาใช้ power DE Acoustic นะครับผม มี power ตรงนั้น3แท่นนะครับ แล้วก็ power PA 1300มี stage box นะครับ ภูมินซาวเขาพา band gear มาให้ด้วย มีกลองชุด ตู้แอมคีย์บอร์ด ตู้แอมกีตาร์อีก2ตู้นะครับ แล้วก็แอมเบส มีตู้กีตาร์นะครับ เป็น band gear ของ ภูมินซาว มีแอมเบส แล้วก็กลองชุดก็ PM Music System นะครับ แล้วก็แอมกีตาร์ แอมคีย์บอร์ด ตอนนี้วงซูซูกำลัง sound check ครับผม เป็นร้านเปิดแบบ สบายๆนะครับ เป็น park มีคลองน้ำด้วยครับ วันนี้โต๊ะไม่เยอะมากนะครับผม บรรยากาศโดยรวมทางร้านน่านั่งมากครับ บรรยากาศสบายๆสวัสดีพี่ชานนท์ครับ
กินน้ำครับ
สวัสดีพี่ป้า
สวัสดีบองเอง
ตรงนี้เป็น spirit box ของซูซู นะครับ อันนี้เป็น set mix ของ คูมินซาว แล้วก็ตัวนี้เป็นของวงซูซูนะครับ นี่คือเอฟเฟกต์กีตาร์ของนัซูนะครับ ซาวด์เช็คเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวกัน
ว่า
กับข้าวอร่อยมากเลย
ยังไม่ทันแดกเลย
ขนาดยังไม่ได้ชิมมันเนี่ยโอ้หอยหลอด พี่นกเรียกว่าอะไรเนี่ยใช่หอยหลอดไหมเนี่ย
หอยหลอดนั่นแหละ
หอยหลอดแล้วหอยเสียบอันเดียวกันไหม
ไม่ใช่
เหรอ
หอยเสียบหอยหลอดนี่มันไม่เอาเปลือกออกเหรอ
อ๋อ กะเพราหอยหลอดแล้วก็ ผักเหลียง แกงส้ม ไก่ขมิ้น พี่นกเปิดยังไง <laughs> เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเปิดยากแล้วเนี่ยมันดูด
ร้อนนะ มันจะปิดซะแม่กินเลย
อ๋อข้าว
ปิดซะแม่กินเลย
ถ้วยก็ไม่พอ ยังเหลืออีก14โต๊ะ
ทีมงานมากินข้าวกันนะครับ กินข้าวบนห้องพี่
พี่ดูร้านโรงนาหลังสวน
ร้านอะไรนะ
โรงนาหลังสวน
โรงนาหลังสวนพบกับคอนเสิร์ตวงซูซู
ใช่แล้ว
คืนนี้
พี่มาจ้องหน้า
ทางนี้แหละพระอาทิตย์อยู่ทางพุ่น
น่ากินมากครับกับข้าวที่หลังสวนมานี่เนาะ นี่บอสทีเด็ด โอ้ ผัดกะเพรา
โอ้ยคุณเริ่มกินทั้งซอยเนี่ย
ใบเหลียง
หอยหลอดใต้สะพาน
ใบเหลียงด้วย
อะไร ที่
ก็ ไก่ต้มขมิ้น
โอ้วันนี้เล่น
เฮ้ยตักแกงส้มให้พี่อ้วนหน่อย
โอ้เอารถ วันนี้เล่นชุมพร แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็ไป
แกงส้มฝากไว้ก่อนนะแกงส้ม โอ้ ต้มจืดเอ้ยแกงเลียงแกงเลียง โอเคครับ